การถ่ายทอดธรรมด้วยความนิ่งเงียบโดยพระมหากัสสปะ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้ก็ จะทำเป็น EP 4 นะครับ เกี่ยวกับ การถ่ายทอดธรรมะ แบบนิ่งเงียบโดยพระมหากัสสปะนะครับ ซึ่งพระพุทธองค์ถ่ายทอด ธรรมให้ท่านนะครับ โดยการชูดอกบัวนั่นแหละครับ แต่วันนี้จะให้ฟังของท่าน ครูบาฮวงโปนะฮะซึ่งแปลโดยท่านพุทธทาสนะครับ ว่าการถ่ายทอดธรรมะด้วยความนิ่งเงียบจะบรรลุธรรมได้ยังไงนะครับ และก็ การจะสละความคิด จะต้องทำยังไง เดี๋ยวฟังคลิปจบแล้วเดี๋ยวเรามา คุยสนทนาธรรมกันนะครับ เดี๋ยวไปฟัง คลิปกันก่อนนะครับ ไปครับ
เดียวนั้น ได้แก่จิตหนึ่งนั่นเอง นักศึกษาทุกคนแห่งทางทางนี้ย่อมรู้ข้อนี้ดี
เวลาฟังเหมือนเดิมนะครับพยายามเอา
แต่เขาไม่สามารถจะเว้นเสีย
ความรู้สึก
จากการสร้างรูปความคิดต่างๆอันเกี่ยวกับสิ่งซึ่งมีความรุ่งเรืองทางฝ่ายจิตสิ่งเดียว
จับไว้ที่ ร่างกาย มันอยู่รอบๆร่างกายเรานะครับ
และมูลเหตุต่างๆที่เจือกันสนิท6อย่างนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็กลายเป็นผู้ถูกจองจำอยู่กับความยึดถือในความมีอยู่ต่างๆและพลาดจากการได้รับความเข้าใจชนิดที่หุบปากเงียบไม่ต้องพูดในเรื่องจิตเดิมแท้ เมื่อพระตถาคตได้ทรงแสดงพระองค์ให้ปรากฏในโลกนี้ พระองค์ทรงปรารถนาที่จะประกาศแต่สัจจญาณเพียงอย่างเดียว แต่ประชาชนจะไม่เชื่อพระองค์ และจะพากันจมลงในทะเลแห่งสังสารวัฏ เพราะพากันหัวเราะเยาะพระองค์ด้วยความไม่เชื่อ อีกประการหนึ่ง ถ้าหากว่าพระองค์จะไม่ตรัสอะไรเสียเลย ข้อนั้นจะเป็นการเห็นแก่ตัว และพระองค์ก็จะไม่สามารถกระจายความรู้เรื่องทางอันเร้นลับนั้นให้เป็นคุณประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงได้ ดังนั้นพระองค์จึงทรงใช้วิธีที่เหมาะสมคือประกาศว่ามีญาณอยู่สามญาณ อย่างไรก็ตามเมื่อญาณทั้งสามนี้เป็นสิ่งที่ใหญ่เล็กกว่ากันและกันอยู่ มันจึงเกิดมีคำสอนตื้นและคำสอนลึกขึ้นมา อย่างที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ แต่ก็ไม่มีอันไหนที่เป็นธรรมะเดิมแท้ ดังนั้นจึงมีคำกล่าวไว้ว่า มีแต่ทางแห่งญาณญาณเดียว ถ้ามันเกิดมีมากกว่านั้นมันก็ไม่อาจเป็นของจริงไปได้ นอกไปกว่านั้นอีก มันไม่มีวิถีทางใดเลยที่จะบรรยายถึงธรรมแห่งจิตหนึ่งนี้ให้แก่กันและกันได้โดยเด็ดขาด เมื่อเป็นดังนั้น พระตถาคตจึงได้รับสั่งให้พระมหากัสสปะมาเฝ้า และนั่งกับพระองค์บนอาสนะแห่งการประกาศสัจธรรม ทรงมอบธรรมแห่งจิตหนึ่งนี้ ซึ่งเป็นธรรมที่ไม่เกี่ยวกับคำพูดแต่ประการใดเลย ให้แก่ท่านเป็นพิเศษ ธรรมที่ไม่อาจจะแตกแขนงข้อนี้เป็นธรรมที่ต้องปฏิบัติเป็นพิเศษต่างหากจากธรรมเหล่าอื่น และผู้ที่จะรู้แจ้งเห็นจริงซึ่งธรรมนี้โดยไม่ต้องมีการเอ่ยปากพูดกันนั่นแหละ จะได้ลุถึงภาวะแห่งความเป็นพุทธะนั้น ถาม ทางนั้นเป็นอย่างไรและต้องเดินมันอย่างไร ตอบ เธอจะสมมุติให้ทางนั้นเป็นของคนชนิดไหนกันนะ จนถึงกับเธออยากจะเดิน ถาม อาจารย์มีคำแนะนำอะไรบ้างที่จะให้แก่ศิษย์ในที่ทั่วๆไป เพื่อปฏิบัติทยานะและศึกษาธรรม ตอบ ถ้อยคำต่างๆที่ใช้เป็นเครื่องดึงดูดความสนใจของพวกปัญญาทึบนั้น ใช้อาศัยอะไรไม่ได้หรอก ถาม ถ้าคำสอนเหล่าโน้นมุ่งหมายสำหรับพวกปัญญาทึบแล้ว กระผมก็ยังต้องการจะฟังว่าทำอะไรที่ใช้สอนพวกที่มีปัญญากว้างขวางจริงๆ ตอบ ถ้าเขาเหล่านั้นเป็นคนมีปัญญากว้างขวางจริงๆแล้ว เขาจะหาพบคนที่เขาควรเดินตามได้ที่ไหนเล่า ถ้าเขาแสวงหาจากภายในตัวเขา เขาจะพบว่าไม่มีอะไรที่เป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว คิดดูเถิดว่าเขาจะพบธรรมะที่ควรแก่ความสนใจของเขาในที่อื่นๆภายนอกนั้น น้อยมากลงไปอีกเพียงไร อย่ามองมุ่งไปยังสิ่งซึ่งพวกนักเผยแพร่ทั้งหลายเรียกกันว่าธรรมะเลย เพราะธรรมะชนิดนั้นจะเป็นธรรมะอะไรที่ไหนได้ ถาม ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราไม่ควรแสวงหาสิ่งใดๆกันบ้างเลยเชียวหรือ ตอบ ด้วยการทำอย่างนั้นแหละ พวกเธอจะประหยัดความเหน็ดเหนื่อยทางจิตให้เธอเองได้มากที่สุด ถาม แต่สิ่งทุกๆสิ่ง จะต้องถูกขจัดออกไปด้วยการปฏิบัติวิธีนี้ แล้วจะว่าไม่มีอะไรเลยได้อย่างไรกัน ตอบ ใครเป็นคนเรียกสิ่งทุกๆสิ่งนั้นว่าไม่มีอะไร ใครเป็นคนเรียก มันมีแต่พวกเธอที่ต้องการจะแสวงหาอะไรสักอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ถาม ถ้าไม่มีความจำเป็นต้องแสวงหา ทำไมท่านอาจารย์จะต้องกล่าวว่าไม่ใช่ทุกๆสิ่งจะต้องถูกขจัดออกไปดังนี้ด้วยเล่า มันย่อมหมายความว่ามีสิ่งบางสิ่งเหลืออยู่ให้แสวงหามิใช่หรือ ตอบ การไม่แสวงหาคือการอยู่สงบ ใครได้บอกเธอว่าให้ขจัดมันเสียแต่พืชเล่า ดูความว่างที่ตรงหน้าเธอนี่สิ เธอจะสร้างมันขึ้นหรือขจัดมันออกไปได้อย่างไรกันหนอ ถาม ถ้ากระผมสามารถเข้าถึงธรรมะนั้นได้เล่า มันจะเป็นเหมือนความว่างนี้ไหม ตอบ อาตมาได้อธิบายให้แก่พวกเธอแล้ว ทั้งเช้าทั้งเย็น ว่าความว่างนั้นเป็นทั้งหนึ่ง และเป็นทั้งหลายซับหลายซ้อน อาตมากล่าวความข้อนี้ในฐานะที่มันเหมาะสมสำหรับระยะเริ่มแรก แต่พวกเธอก็กำลังสร้างรูปความคิดต่างๆขึ้นจากมันเรื่อยเปื่อยไป ถาม ท่านอาจารย์หมายความว่า พวกเราไม่ควรมีการสร้างรูปความคิดต่างๆเหมือนกับที่มนุษย์ธรรมดาเขาทำกันอยู่เป็นปกติดังนั้นหรือ ตอบ อาตมาไม่ได้ห้ามพวกเธอดอก แต่รูปความคิดต่างๆนั้นมันขึ้นอยู่กับอายตนะ เมื่อใดความรู้สึกทางอายตนะเกิดขึ้น ปัญญาก็ถูกปิดบังเสียทันที ถาม ถ้าอย่างนั้นเราควรหลีกเลี่ยงจากความรู้สึกทุกชนิด แม้ที่เกี่ยวกับธรรมะนั้นดังนั้นหรือ ตอบ ถ้าในที่ที่ไม่มีความรู้สึกเกิดขึ้นเล่า ใครคนไหนกล้ากล่าวว่าเธอพูดถูก ถาม ทำไมท่านอาจารย์จึงกล่าวราวกับว่ากระผมเป็นฝ่ายผิดไปเสียทั้งหมดในทุกคำถามที่กระผมได้ถามท่านอาจารย์ ตอบ เธอเป็นบุคคลที่ไม่เข้าใจอะไรอะไรที่เขาพูดให้ฟัง ไอ้ทั้งหมดที่เรียกว่าผิดผิดนั้น มันอะไรกันนะ ถาม จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ท่านอาจารย์ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าผิดไปเสียทุกสิ่ง เท่าที่กระผมได้กล่าวไปแล้ว ท่านอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรเลยในการที่จะชี้ให้พวกเราเห็นธรรมะที่แท้จริง ตอบ ในธรรมที่แท้จริงนั้นไม่มีความสับสนเลย แต่พวกเธอเองได้สร้างความสับสนขึ้นด้วยคำถามต่างๆทำนองนั้น ธรรมะที่แท้จริงอย่างไหนกันนะ ที่เธอจะเที่ยวแสวงหาเอาได้ ถาม ถ้าความสับสนเกิดขึ้นจากคำถามต่างๆของกระผมแล้ว คำตอบของท่านอาจารย์เล่ามีอยู่อย่างไร ตอบ จงสังเกตให้เห็นสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นอยู่จริง และอย่าไปสนใจกับคนอื่น มีคนบางพวกเหมือนกับสุนัขบ้าแท้ๆมัวเห่าทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวเห่าจนกระทั่งใบหญ้าใบไม้ที่กระดุกกระดิกเมื่อถูกลมพัด เมื่อกล่าวถึงธรรมะอย่างเซนของพวกเรา ขอให้จำไว้ว่า จำเดิมตั้งแต่ได้ถ่ายทอดกันมาเป็นครั้งแรกนั้นไม่เคยสอนกันเลยว่าคนเราจะต้องแสวงหาด้วยการศึกษา หรือต้องสร้างความคิดขึ้นในรูปต่างๆคำที่พูดว่าการศึกษาเรื่องหนทางทางโน้นนั้น เป็นแต่เพียงโวหารกล่าวทางบุคลาธิสถานเท่านั้น นั่นมันเป็นเพียงวิธีการสำหรับเร้าความสนใจของบุคคลในขั้นเริ่มแรก ของการดำเนินตามทางธรรมดาของเขาเท่านั้น ตามความจริงแล้วทางทางนั้นไม่รวมอยู่ในสิ่งที่ต้องศึกษาเลย การศึกษาย่อมนำไปสู่การหน่วงเอาความคิดในรูปต่างๆไว้โดยท่าเดียว เมื่อเป็นดังนั้นทางทางโน้นก็มีแต่จะถูกเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้นอีก ทางทางโน้นไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ตั้งอยู่เป็นพิเศษ มันถูกขนานนามว่ามหายานจิต คือจิตซึ่งไม่อาจหาพบได้ข้างในหรือข้างนอกหรือตรงกลาง โดยแท้จริงแล้วมันไม่ได้มีตำแหน่งแหล่งที่อยู่ณที่ใดเลย ข้อปฏิบัติขั้นแรกที่สุดคือการเว้นเสียจากความคิดในรูปต่างๆซึ่งตั้งรากฐานอยู่บนความรู้ที่เคยเล่าเรียนมา ข้อนี้หมายความว่าแม้พวกเธอจะได้ดำเนินการปฏิบัติไปโดยวิธีที่เกี่ยวข้องกับความรู้ชนิดนั้นตามที่เธอเคยเชี่ยวชาญมา จนหมดความรู้ถึงขั้นนั้นแล้วเธอก็จะยังไม่สามารถพบตำแหน่งแหล่งที่ของจิตนั้นอยู่นั่นเอง ทางทางนี้เป็นสัจธรรมฝ่ายนามธรรม และเป็นสิ่งที่ไม่มีชื่อไม่มีสมญามาแต่เดิม มันเป็นเพราะสัตว์โลกได้พากันแสวงหาสัจจะนี้อย่างโง่เขลา และคว้าไปคว้ามาในขั้นทดลองอยู่ร่ำไปเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าทั้งหลายจึงได้มาปรากฏในโลกนี้และสอนสัตว์เหล่านี้ให้เพิกถอนวิธีการปฏิบัติ เพื่อการเข้าถึงสัจจะวิธีนั้นเสียให้หมดสิ้น โดยทรงเกรงไปว่าจะไม่มีผู้ใดเข้าใจในวิธีการของพระองค์ พระองค์จึงได้ทรงเลือกเอาคำว่าทางมาใช้ พวกเธอไม่ต้องปล่อยให้คำว่าทางคำนี้ จูงเธอไปสู่การก่อรูปแห่งความคิดขึ้นในจิต ว่าเป็นทางสำหรับเท้าเดินหรือถนน ด้วยเหตุนี้แหละจึงมีคำกล่าวไว้ว่า เมื่อปลาตัวนั้นถูกจับได้แล้ว เราก็ไม่สนใจกับลอบอีกต่อไป ดังนี้ เมื่อใดกายและจิตมีการโพล่งออกไปเองถึงธรรมชาติเดิมของมันได้ ทางทางนั้นก็เป็นอันว่าเดินเสร็จแล้ว และจิตก็เป็นอันว่าได้ถูกเข้าใจอย่างซึมซาบแล้ว สมณะได้นามว่าสมณะก็เพราะรู้แจ้งแทงตลอดแหล่งกำเนิดเดิมของสิ่งทั้งปวง ผลคือความเป็นสมณะเช่นนั้นลุถึงได้ด้วยการทำความสิ้นสุดให้แก่ความกระหายใคร่จะลุถึงทุกอย่างเสีย มันไม่ได้มาจากการศึกษาจากตำราเลย บัดนี้ถ้าเธอมัวแต่สาละวนในการใช้จิตของเธอเองแสวงหาจิต มัวอยู่แต่จะฟังคำสอนจากผู้อื่น และหวังอยู่แต่จะลุถึงจุดหมายปลายทางด้วยการศึกษาล้วนๆแล้ว เมื่อไหร่เล่า เธอจะประสบความสำเร็จสักที คนโบราณบางคนมีจิตใจแหลมคม เขารีบสลัดความรู้ทั้งหมดเสียได้ ในทันทีที่ได้รับฟังธรรมซึ่งประกาศออกมา ดังนั้น
เป็นยังไงบ้างครับ ตอนสุดท้ายนี่ดีมากนะครับ ในหนังสือเสียง ของท่านพุทธทาสท่านบอกว่า คนฉลาดจะรีบสลัดความรู้ทั้งหมดออกเมื่อมีอะไรมากระทบนะฮะ นี่แหละฮะคือ แก่นของธรรมะนะครับ ธรรมะที่ไม่ต้อง ไปวิ่งแสวงหาที่ไหนเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในตัวเราหมดเลยนะฮะ ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปศึกษาภาษาบาลีอะไรมากมายนะครับสำหรับ ฆราวาสเราๆนะครับ เพียงแค่เข้าใจระบบกลไกของ ร่างกายเรานี่แหละ มันเพียงพอแล้วนะฮะ แค่ศีลห้าเนี่ยมันเพียงพอแล้วที่จะทำให้ตัวเอง เข้าถึงธรรม ถึงขั้นหลุดพ้นได้นะครับมันเพียงพอนะฮะ ไม่จำเป็นต้องไปถือศีลมากมายเหมือน พระนะครับ เห็นไหมครับ มัน เป็นเรื่องง่ายๆมากนะพระพุทธเจ้า ท่านถ่ายทอดธรรมด้วยความนิ่งเงียบให้กับ ความเข้าใจด้วยความนิ่งเงียบให้กับท่าน พระมหากัสสปะเห็นไหมครับ ถ่ายทอดธรรมยังไงครับ พระพุทธเจ้าชูดอกบัวใช่ไหมฮะ พระมหากัสสปะเข้าใจ วับเดียวเข้าใจทางความคิด หยุดความคิดปั๊บ บรรลุธรรมเลยเห็นไหมครับนั่นแหละฮะ พระมหากัสสปะจึงใช้วิธีการ ถ่ายทอดธรรมด้วยความนิ่งเงียบนี่แหละ คือการหยุดความคิดแบบเฉียบพลันนี่แหละนะฮะ นี่แหละคือธรรมะที่เป็นแก่นของ ศาสนาครับ เห็นไหมครับในหนังสือเสียงของท่านพุทธทาสจะบอกเลยว่า ไม่เน้นเรื่องการปฏิบัติอะไรมากมายนะครับ ให้อยู่กับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของตัวเองนี่แหละอยู่กับ อะไรฮะเนี่ยอย่างผมยกแก้วน้ำมาเนี่ย ผมดื่มรู้เลยเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้ภาษา สิ่งที่ผมพูดแก้วน้ำก็คือเป็นภาษาสมมุติขึ้นมา ใช้แล้วก็จบตรงนั้นเอง แต่ตัวทำจริงๆเนี่ยคือมันไม่ได้มีภาษาอะไรเลย เราแค่รู้สึกนะฮะ นี่แหละฮะคือ ธรรมะที่มันไม่ต้อง พูดอะไรมากมันต้องถึงต้องใช้วิธีการกระตุกจิตกระชากใจ ให้เห็นนะครับ นี่แหละครับธรรมะที่เป็นแก่นจริงๆนะครับ คือไม่ต้องพูดอะไรมากครับผม เนี่ยจะให้ผมไปพูดเรื่อง ภาษาบาลีอะไรมากๆผมก็ไม่ค่อยถนัดที่จะพูดนะครับแต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็พูดได้นะฮะพูด ให้ฟังได้แต่เขารู้ว่า มันแค่เป็นภาษาสมมุตินะฮะ สมมุติขึ้นมาเพื่อใช้แล้วก็จบจริงๆอ่ะมันไม่มีธรรมะมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มี เห็นไหมครับตอนที่สุดท้ายตอนที่หนังสือเสียงเนี่ย มันไม่มีกระทั่งแม้คำว่าธรรมะนะฮะ มันเป็นจิต จิตก็ไม่มีมันไม่มีอะไรเลยมันเป็น ความรู้สึกที่มันอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง อิสระจากสมมุติปรุงแต่ง อะไรก็แล้วแต่นะฮะ นี่แหละฮะธรรมะถึงต้องชี้ให้เห็นกันตรงนั้นเลยโป้งตรงนั้นเลยแล้วท่านจะรู้เลยว่า มันไม่ได้มีอะไรอย่างที่เราคิดเลยนะฮะ ธรรมะ มันต้องเจอสภาวะตรงนี้จริงๆเนี่ยคนที่จะเจอสภาวะตรงนี้ถึงจะรู้ถึงจะเข้าใจนะครับ คือผมไม่ต้องบรรยายอะไรมากเลยใน หนังสือเสียงเนี่ยมันบอกชัดเจนเลยว่า อะไรนะฮะ พอเข้าใจนะครับ นี่แหละฮะคือธรรมะที่เป็นแก่นจริงๆนะฮะ ของท่านพุทธทาสแปลมาบางคนก็อาจจะบอกว่า พระพุทธท่านของท่านพระพุทธทาสเป็นสายแข็ง แต่มันแข็งแล้วถ้าทำให้เราบรรลุเร็ว มันก็น่าไหมครับ น่าจะยอมไหมฮะยอม ทิ้งไอ้ความรู้ทั้งหมดไหมฮะเราจะกล้าทิ้งความรู้ทั้งหมดไหม ทิ้งสัญญา เราจะกล้าไหมไอ้ที่เราเรียนรู้มาน่ะ เรียนรู้มาเป็นแพเพื่อเมื่อ มันจะถึงฝั่งอยู่แล้วแต่ไม่ยอมข้ามไปไม่ยอมทิ้ง สัญญาความรู้ตรงนั้นก็เลยไม่ถึงสักทีนี่แหละคือ พระพุทธเจ้าบอกกับ ท่านอัญญาโกณฑัญญะเลยเนี่ยคนมาตายตรงจุดเนี้ยเยอะมาก ผู้ไม่กล้าที่จะสลัดความรู้ที่ตัวเองรู้มาศึกษามา ก็เลยไม่หลุดสักทีนะไปพยายามไป ฝึกฌานฝึกอะไรพระพุทธองค์ก็บอกเลยว่า พระพุทธองค์แค่สมมุติทางขึ้นมาแค่นั้นเอง เห็นไหมสมมุติเป็นทางขึ้นมา เพื่อให้เรารู้ถ้าพระองค์จะไม่พูดอะไรเลยก็คนก็จะไม่เข้าใจ เห็นไหมครับในคลิป ใน หนังสือเสียงบอกชัดเจนนะครับ กับการปฏิบัติ ของสายเซนนะฮะ สายเซนเนี่ยจะเน้นตัวปัญญาก่อนนะครับคือ ให้มันหลุดโพล่งออกมาจากสังขารก่อนเราจะเห็นว่าเนี่ยไอ้แค่เราเนี่ยเราพูดขึ้นมาแค่สมมุติขึ้นมาเนี่ย ตัวก็ไม่ใช่ตัวเราหรอกไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้ เป็นอะไรก็ไม่รู้ พูดคำว่าคนก็แค่สมมุติมันขึ้นมา เพื่อให้สมมุติมันตรงกัน ใช้ภาษาสมมุติให้มันตรงกันแค่นั้น ถ้าท่านเข้าใจแค่นี้ไปก่อนนะครับโอ้โห ไม่ต้องบอกเลยเดี๋ยวสักพักนี่ท่านจะ พอถึงวันหนึ่งที่หลุดโพล่งโล่งว่างขึ้นมาท่านจะพูดอะไรไม่ออกเลย ท่านจะเห็นแค่ขันมันทำงานแล้วก็พูดไปตามนี่แหละ ขันมันทำงานมันคิดอะไรมันประมวลแล้วมันก็พูดเลย มันไม่มีเราไปเป็นคนพูดคนอะไรนะฮะ แต่มันจะต้องเห็น สภาวะนั้นด้วยความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆนะครับมันถึงจะพูดได้นะครับ ถ้ายังไม่เห็นก็ยังต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ ก็ไม่หลุดไม่พ้นสักทีก็ยังอยู่กับ สังขารปรุงแต่งไม่จบไม่สิ้นเนี่ย นะครับ พอเข้าใจนะครับ ไปดูยาวๆได้นะครับใน หนังสือเสียงของท่านพุทธทาสนะฮะของครูบาฮงโปนะครับ ธรรมะที่ผมอธิบายมันเป็นเรื่องของแก่นธรรมจริงๆเพราะนั้นเวลาคนที่ยัง ไม่มีสภาวะฟังก็อาจจะไม่ค่อยเข้าแต่คนที่มีสภาวะตื่นรู้แล้วเนี่ย ฟังแวบเดียวครับ รีบสลัดความคิดเลยนั่นแหละจบเลย ถ้าท่านหยุดได้แบบ สติท่านตั้งมั่นวับเดียวเห็นความคิดแล้วมันเกิดดับวับเดียวนั้นท่านจะโอ้โห พูดอะไรไม่ออกเลยท่านจะนั่งร้องไห้เลย เกิดแสงสว่างในตัวเองในใจเราเนี่ย ท่านจะพูดอะไรไม่ออกเลยนะฮะต้องเจอสภาวะจริงๆนะครับถึงจะพูดได้ตรงนี้ คลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จใน ทั้งทางโลกและทางธรรมในหน้าที่การงานนะครับสวัสดีครับ